สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดมาเชเต้แล้วก็มีดแรมโบ้ด้ามบ้องเหล็กนะครับ มาแนะนำแล้วก็มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็สองตัวนี้เป็น มีดที่สำหรับลุยเลยนะครับใช้งานหนักๆได้สบายเลยนะครับ ใช้ฟันกิ่งไม้ท่อนไม้ไม้ดิบไม้แห้งไม้เนื้อแข็งนะครับใช้ฟันจนกว่าแขนเราจะหมดแรงไปเลยนะครับ เนี่ยครับใช้งานแบบหนักหน่วงได้สบายเลยครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เนี่ยครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม ชุบน้ำมันเนี่ยเราก็ชุบเกือบทั้งใบเลยนะครับ ชุบไล่ขึ้นมานะไม่ใช่ว่าชุบแข็งทั้งใบไม่ใช่นะครับ แข็งเฉพาะคมแต่ที่เหลือเราก็ชุบจุ่มน้ำมันทั้งใบเหมือนกันนะครับ เรามาดูนะครับ นี่มาเชเต้นะครับสวยมากนะครับ ตัวใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วนะครับ สันหนาประมาณหกมิลนะครับ นี่ครับดูแนวชุบ ตรงนี้จะแข็งมากเลยนะครับ ด้ามบ้องยาวประมาณหกนิ้วครึ่ง มาเชเต้ราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่วนแลมโบ้ราคาเล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ มาดูแรมโบ้นี่ครับแรมโบ้ ความยาวของใบมีดโดยประมาณก็สิบสามนิ้วเท่ากันนะครับ วัดจากโคนมาจนถึงปลายมีดนะครับอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหก นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับ สองจุดหก สันก็ประมาณหกมิลครับ ด้ามบ้องก็ หกนิ้วไม่เกินหกนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับแลมโบราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ เหล็กแหนบนะครับ เดี๋ยวดูเล่มนี้ครับดูเหมือนจะยาวกว่าเพื่อนนะครับ สิบสามจุดสอง นิ้วนะครับความยาวเล่มนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ ถ้าเล่มไหนยาวความกว้างมันก็จะลดลงมานิดนึงนะครับ สันอยู่ที่หกมิลนะครับค่อยๆตีไล่ปลายไปนะครับ เนี่ยงานหนักงานลุยนะครับใครที่ซื้อไปนะติดใจนะครับนี่เป็นสินค้าขายดีของช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ body หรือรูปทรงของมีดตัวไหนครับทักทายมาได้นะครับ มาเชเต้สี่เล่มซ้ายมือเนี่ยราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะครับแรมโบ้สี่เล่มขวามือครับราคาเล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับโอเคครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับขอจบการรีวิวมีดเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ